สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำในห้องเรียนออนไลน์ระดับปฐมวัยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะในเรื่องขนาด รูปร่าง รูปทรงค่ะ และเด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้สาระอะไรบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สาระที่เด็กๆควรเรียนรู้นะคะก็คือ 1 นะคะ ลักษณะรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม และรูปสามเหลี่ยมค่ะ 2 นะคะ วัสดุรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม และรูปสามเหลี่ยมรอบตัวเราค่ะ 3 นะคะ เปรียบเทียบความเหมือนความต่างของรูปร่างนั่นเองค่ะ 4 นะคะก็คือจำแนกรูปร่าง 5 นะคะ ประโยชน์ของรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม และรูปสามเหลี่ยมค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ คุณครูน้ำก็มีเพลงนะคะ มาร้องให้เด็กฟังนะคะ และให้เด็กนะคะ ได้ฝึกร้องตามนะคะ ให้คล่องกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงพร้อมกันเลยค่ะ เพลงรูปร่างรูปทรง วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงรูปร่างรูปทรงค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะ ในลักษณะของรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะของรูปวงกลมนะคะ ก็รูปวงกลมนะคะ มีด้านข้างเป็นผิวโค้งเรียบ ไม่มีเหลี่ยมนะคะ เด็กๆ แล้วก็ไม่มีมุมนะคะ มีขนาดที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น ลูกบอลนะคะ แล้วก็หรือลูกแก้วนั่นเองนะคะ ก็คือลูกบอลเนี่ยจะใหญ่กว่าลูกแก้วใช่ไหมคะ ลูกแก้วจะเล็กกว่าลูกบอลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยมมีด้าน 4 ด้านนะคะ มีมุม 4 มุมค่ะ เช่นนะคะ กล่องนมหรือกล่องกระดาษนั่นเองค่ะ แล้วรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ขนาดแตกต่างกันค่ะ แล้วแต่ลักษณะของวัตถุนั้นๆด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือ รูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ มีด้าน 3 ด้านนะคะ เด็กๆ มีมุม 3 มุมนะคะ เช่น กรอบพระนะคะ หรือว่าหน้าจั่วบ้านนั่นเองค่ะ นี่ก็คือลักษณะของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ทั้งลักษณะวงกลม ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูน้ำมีเกมการศึกษาฝึกสมองนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกเล่นกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเกมการศึกษาของเรากันเลยค่ะ เกมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ จับคู่ลักษณะรูปร่างที่เหมือนกันค่ะ โดยคุณครูน้ำนะคะ ให้เด็กนะคะ คิด 10 วินาทีค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปคิดพร้อมกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ จับคู่ถูกต้องตามที่คุณครูน้ำเฉลยไหมคะ ถ้าเด็กๆ จับคู่ถูกต้องนะคะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ รับ 3 ดาวไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูกิจกรรมของหนูในวันนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมของหนูในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ตามที่กำหนดนะคะ ก็จะมีรูปวงกลมนะคะ ระบายสีเหลือง รูปสามเหลี่ยมระบายสีฟ้า รูปหกเหลี่ยมระบายสีม่วง รูปสี่เหลี่ยมระบายสีเขียว และรูปหัวใจระบายสีแดงค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ ชิ้นงานของตนเองลงในอัลบั้มของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าคุณครูน้ำจะมีสาระอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ สำหรับวันนี้คุณน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ